สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอน
พบกันในช่วงที่สามครับของโอ เอ เอฟ Live นะครับทางแฟนเพจ Facebook ของสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้ครับผมเดียพลมลและท่านผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการครับท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรชูชาติกมลเลิศครับอาจารย์ครับ
ครับครับ
ช่วงนี้เป็น ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สามของรายการนะครับเมื่อตอนต้นรายการก็ได้นำเรียนให้ท่านผู้ฟังนั้นได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
เสียงสนแว่วหวานนะครับแล้ว
ครับประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเสียงสดแว่วหวานสีฐานเฟสติวัลเนาะ
ใช่ครับผมครับปีนี้นานาชาตินะครับท่านไหนที่นะครับสนใจไม่ใช่ท่านไหนเชิญทุกท่านมาเที่ยวงาน
ครับครับ ครับ ครับครับ
นะครับสีฐานเฟสติวัลนะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็มาชม มาให้กำลังใจแล้วก็มา
ครับ
ดูแนวทางเพื่อที่ปีหน้านะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เข้าประกวดในปีนี้นะครับเพื่อที่จะส่งคลิปมาร่วมประกวดกับเราในปีหน้า
ครับ ครับ อืม ครับ
ปีนี้งานค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับเออก็เลยเชิญเชิญทุกท่านนะครับท่านไหนที่นะครับคือลอยกระทงคือคนในขอนแก่นทุกคนน่ะก็น่าจะรู้จากงานนี้อยู่แล้วนะครับเรียนเชิญนะครับอ่ะ
เออเกริกนะฮะ ครับ ใช่ครับใช่ครับครับครับผม
เมื่อ ช่วงที่สองเราก็ได้พูดถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำไม่ว่าจะเป็นใน
เออ
ประเทศต่างๆเช่นผมได้พูดถึงเรื่องประเทศฟินแลนด์เดนมาร์กนอร์เวย์
เออ กลุ่มสแกนดิเนเวียเนาะ
ใช่ครับไปเรียบร้อยแล้ว
นะฮะ ซึ่งซึ่งเราก็ต้องชื่นชมว่าเขาเป็นกลุ่มประเทศที่มีระบบสวัสดิการที่ที่ดีมาก
ใช่ครับ
นะครับ
แน่แน่นอนครับประเทศเขาหนึ่งเขาได้เปรียบคือคนเขาน้อย นะคนเขาน้อยทรัพยากรเขาก็เลยไม่ไม่มีการแย่งชิงกันเยอะ
ครับ ทรัพยากรเขาเยอะ
ใช่ครับทรัพยากรเขาเยอะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ เรื่องของอาระบบการศึกษาเขาดีเขาเลยสามารถสร้างนวัตกรรม
ครับ
เพื่อจำหน่ายออกเป็น สินค้าทางด้านเทคโนโลยีทางด้านนวัตกรรมซึ่งมันมีมูลค่าสูง
ใช่ครับ
ก็สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับประเทศเนาะ
ครับ
นะครับผม
อ่ะคราวนี้มีมีอีกสองประเทศครับในเครือจักรภพอังกฤษนะครับก็คือออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์
ครับ ครับครับ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จากข้อมูลบอกว่าระบบสวัสดิการของเขาเนี่ยครอบคลุมเรื่องการดูแลสุขภาพทั่วหน้า
อืม ครับครับ
และที่สำคัญเขามีนโยบายส่งเสริมสิทธิของชนพื้นเมืองด้วย
ครับคืออย่างออสเตรเลียนี่เขาเขาเขาก็จะมี คนพื้นเมืองเนาะ
ใช่ครับ
คนซึ่ง ถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ของการก่อตั้งประเทศก็ก็น่าใจหายเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่า ชาวพื้นเมืองก็โดน เรียกว่าโดน เรียกว่าปราบโดนอะไรอยู่เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะไม่พูดถึงแต่ว่าถ้ามองในแง่ของปัจจุบันใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่าประเทศเขาก็เรียกว่ามี คือ คือการศึกษาเขาดีมาก
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะระบบการศึกษาเขาดีมากเพราะฉะนั้นนี่เมื่อการศึกษาดีหลายอย่างมันก็
ดี
ตามมาเนาะนะครับนะก็เราก็ต้องชื่นชมเขาแล้วก็
ใช่ครับนะ
มันก็เป็นประเทศที่หลายคน นะอย่างคณาจารย์ของเราหลายท่านในมขก็
ก็ ครับไปเรียนต่อจบ
ก็สำเร็จการศึกษาจาก
ใช่ครับ
ออสเตรเลียนิวซีแลนด์
นะครับ
นะครับ
แต่เขามีจุดอ่อนอยู่ครับก็คือการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ผมว่าก็ทุกประเทศนะฮะ
นะฮะ
นะครับในเรื่องของ การบริหารจัดการพวกนี้มันมัน มันเป็นปัญหาใหญ่อะ
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างภาวะโลกร้อนอย่างเงี้ย คือคือการพัฒนาบางหลายด้านเนี่ย มันก็กระทบสิ่งแวดล้อมแน่นอนนะ
ครับ
การมีโรงงานอุตสาหอุตสาหกรรมใช่ไหม
ครับ
ก็ปล่อยควันปล่อยอะไรต่างๆอย่างออสเตรเลียเนี่ยเขามีเขามีโคโคนมเยอะ
อืมได้ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่ในแง่ของการที่มีสัตว์เลี้ยงเยอะไม่ว่าจะเป็นโคนมโคเนื้อเนี่ยนะ
ครับ ครับ
มูลสัตว์
มูลสัตว์ครับ
นะก็เป็นสาเหตุของการปล่อยก๊าซ
ครับโลกร้อนอ่าใช่ใช่ครับ
เรือนกระจกใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่แปลกที่ที่เขาจะเจอปัญหาแล้วก็ถ้าอย่างเราติดตามข่าวก็จะมีในเรื่องของเนื่องจาก ออสเตรเลีย
ครับ
พื้นที่เขาเขากว้างใหญ่
อืมครับ
เนาะมันก็จะมีทั้งพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็พื้นที่ที่เป็นทะเลทะเลทราย
ครับ
เนาะแล้วก็ในช่วงที่มันแห้งแล้งก็ปัญหาไฟป่าก็มีความรุนแรงมาก
ครับ
นะอันนั้นก็เป็นก็เพราะฉะนั้นก็จะตรงกับประเด็นที่อาจารย์เดียว่าก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของ การต่อสู้กับภาวะโลกร้อนหรือในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมนี่ก็เป็นปัญหาที่หนึ่งของทางออสเตรเลียเนาะนะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ของการบริหารจัดการเรื่องของความเหลื่อมล้ำอะไรต่างๆนี่
ครับนะ
เขาก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่เนื่องจากเขามีความร่ำรวยเนาะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นในแง่ของการที่จะมีสวัสดิการต่างๆผมก็เชื่อว่าเขาก็ต้อง มีสวัสดิการตรงนี้ดีอย่างแน่นอนเนาะ
ใช่ครับประเทศเขาเนี่ยพึ่งพึ่งพาการท่องเที่ยวและการส่งออก
ครับ
เป็นเป็นหลักนะครับ
ครับครับ
ก็มีตัวอย่างก็คือตัวอย่างก็คือว่า ประเทศเขาเนี่ยอย่างที่ได้นำเรียนว่าเขาชนพื้นเมืองชนเผ่า
ครับ
ชาวเมารี
เมารีใช่ไหม
ใช่ครับชาวเมารีเขาให้ส่งเสริมชาวเมารีให้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้านสังคมเศรษฐกิจของประเทศเขานะครับมีการตั้งองค์กรเป็นองค์กรเลยนะครับส่งเสริม
ครับ เออ อืมอืม อืมอืม ครับครับครับ
อาชีพส่งเสริมด้านเศรษฐกิจ
มันก็ต้องทำนะเพราะว่าถ้าถ้าถ้าดูจากประวัติศาสตร์ของการก่อตั้งนี่ ออสเตรเลียเนี่ยเกิดจากอะไรรู้ไหม
จากอะไรครับอาจารย์
เขาเอานักโทษ นะ จาก โน่นฮะยุโรปนะ
อืมครับ
มา ขังที่ออสเตรเลีย
อ๋อ
มาเป็นมาเป็น คนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่
ครับ
คนยุโรปย้ายมาอยู่ที่ในส่วนของทางออสเตรเลียเพราะฉะนั้นชนเผ่ามารีเมารีที่เขาเป็น
ครับ
ในช่วงแรกเนาะ
ครับ
ซึ่งตอนที่ทาง เขาเรียกเรียกง่ายๆเนาะว่าคนยุโรปเข้ามาเนี่ยก็มีการต่อสู้กัน
ครับ
แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีของการเครื่องไม้เครื่องมือที่มันแตกต่างกันนะ
อืม ครับ
เนาะ คือ ธนู หรือ หอกหรือดาบมันจะสู้ปืนได้ยังไงฮะ
อืมใช่ครับ
มันก็ไม่มีทางที่จะสู้กันได้เพราะฉะนั้นก็นี่นะฮะ ก็ช่วงหลังเขาก็ต้องมาเรียกว่ามาสร้างเนาะสร้างเขาเรียกอะไร
ครับ
engagement นะฮะสร้างสร้างหรือว่าพัฒนาในส่วนของคุณภาพชีวิตของชนพื้นเมือง
engagement ครับ
นะฮะลดความเหลื่อมล้ำ
ครับ
นะฮะ
อืมอันนี้เนี่ยอันอันนี้คือประเทศในเครือจากพวกออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์คราวนี้ประเทศใกล้บ้านเราเนี่ยครับสิงคโปร์ครับหลายๆท่านก็ไปและผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายคนก็ไปเป็นประจำอยู่แล้วครับสิงคโปร์มันใกล้นิดเดียวนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ เศรษฐีเมืองไทยไปกินข้าวที่นั่นนะฮะ
ใช่ครับแป๊บเดียวแล้วก็กลับใช้เวลา
ครับ แต่เราแต่เราฝันไม่ได้ไป นะฮะ
<laughs> นะครับจุดแข็งเขาคือเขามีเขามีการ มีโครงการ Skill Future
ครับครับ
นะครับก็คือเป็นการ ศึกษาพัฒนาทักษะตลอดชีวิต
ครับ
เหมือนสำนักที่เราสำนักเราที่ทำอยู่
ครับครับ
นะครับ ของเขาเนี่ยค่าครองชีพค่อนข้างที่จะสูง แต่ค่าตอบแทนเขาก็สูงเหมือนกัน
ก็เหมือนที่เราคุยกันไปนะว่าสิงคโปร์เนี่ยมันเกาะเล็กๆคนก็ไม่กี่ล้านฮะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าด้วยคุณภาพการศึกษาที่ดี เนาะด้วย การเมืองการปกครองในอดีตที่เขา มี ลีกวนยูเนาะ
ครับท่านประธานาธิบดีกันอยู่
ที่บริหารจัดการมายาวนาน
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นข้อดีส่วนหนึ่งในเรื่องของนโยบายที่มันต่อเนื่องเนาะ
ครับ
นะแล้วก็ประเทศเขานี่มีกฎหมายที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่า ตรงไปตรงมา
เด็ดขาดพอสมควร
นะ เพราะฉะนั้นก็
ทิ้งขยะลงพื้นเนี่ย
มันทำให้คนก็มีวินัย
ใช่ครับ
เนาะ นะครับทำให้คุณภาพคนนะ คือแข่งคือคือก็ต้องบอกว่าสิงคโปร์มันเป็นตัวอย่างที่ ที่มันระดับโลกเนาะเพราะฉะนั้นนี่ก็
ครับ
มันมันหลายปัจจัยมันเรียกว่าเอื้อหมดเลยเนาะก็เป็นที่น่าชื่นชมเนาะแล้วก็แต่ว่าหลายอย่างเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ไม่สามารถที่จะทำเหมือนเขาได้
ครับ เพราะว่าประเทศประเทศเขาเนี่ย
ใช่ไหม
ก่อตั้งขึ้นเกิดจากความกดดันเพราะว่าเดิมทีเขาเป็นส่วนหนึ่งของมาเลเซียใช่ไหมครับอาจารย์
อืม ใช่ครับใช่ครับ
นะก็คือโทษนะสาธุมาเลเซียก็คือ delete ออกเลย
ไม่ไม่รู้ว่าดีลีทหรือยังไงนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ อาจจะต้องไปดูประวัติศาสตร์ว่าเขาอยากเขาอยากเป็นอิสระหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมฮะมัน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 มองได้สองอย่างไง
ครับ
คือแต่ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยการเกิดขึ้นของประเทศต่างๆเนี่ยมันเกิดจากความต้องการที่จะบริหารจัดการตัวเอง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วสิ่งที่น่าทึ่งคือเขาเอาน้ำทะเลครับ
อืม
น้ำน้ำเค็มนะครับมาทำเป็นน้ำดื่มน้ำอะไรได้หมดเลย
ครับครับ ก็คงส่วนหนึ่งอะเนาะ
นะครับ
นะครับเพราะว่าปกติเขาต้องซื้อน้ำจากทางมาเลเซีย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็มันก็ภายใต้ข้อจำกัด
ครับ
มันก็กลายเป็นแรงผลักดันมหาศาลที่ทำให้เขาต้องเรียกว่าพัฒนาตัวเองพัฒนาประเทศนะให้อยู่ได้
ครับ
แล้วก็ทำได้ ดีเกินคาดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่มันก็มีหลายปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะการเป็นเมืองท่าที่เรียกว่าเรืออะไรต่างๆต้องผ่านอะไรต่างๆนะฮะลอดช่องสิงคโปร์นี่มันก็
ครับ ใช่ครับ ลอดช่องเป็น
ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นภูมิประเทศภูมิศาสตร์ที่เอื้อต่อการเจริญการพัฒนาของเขาด้วยเนาะนะครับ
ครับนะครับเอ่อ เป็นที่มาของคำว่าลอดช่องสิงคโปร์
แม่นแล้ว นะฮะ
<laughs> นะครับประเทศเขาเนี่ยเขาเป็นเสริมทักษะคนตลอดชีวิตคนสูงอายุนะครับเขาก็มีการต่อยอดมีการเรียนรู้
ครับครับ ครับ ครับครับ
นะครับตลอด
ครับ
มีการจ้างงานนะครับในตลาดแรงงาน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือประเทศสิงคโปร์ประเทศต่อมาครับ
เอากลับมาประเทศไทยดีกว่าก่อนที่เวลาก่อนที่เวลาจะหมดนะ
เกาหลีใต้ เอาประเทศไทยเหรอฮะ ประเทศไทยณปัจจุบัน
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับในมุมมองของอาจารย์ครับ
ผมผมผมวิเคราะห์ได้ได้หลายอย่างเนาะ
ครับ
ในแง่ของการที่จะลดความเหลื่อมล้ำ จากข้อมูลที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนต้น
ครับ
นะผมก็มา ประมวลว่า ระบบการ บริหารจัดการเรื่องภาษีนี้
ครับ
น่าจะเป็นทางออกหนึ่งของประเทศ
ครับ
นะฮะคือการเก็บอัตราก้าวหน้าเนี่ยเราก็ทำอยู่เนาะเพียงแต่ว่าของเรานี้ ถ้าเราดูจากข้อมูลข่าวสารนี้อย่างทุกวันนี้ก็อย่างสัปดาห์ที่แล้วก็ยังมีการจับกันอยู่นะฮะในเรื่องของการโกงภาษี
ครับ
นะครับมีการซิกแซกในการ
อ๋อ
ส่งออกไม่ส่งออกจริงนะฮะแล้วเอาไปนั่นภาษีนะไปเคลมภาษีนะ
ครับ
ซึ่ง ตรงนี้ มันทำให้งบประมาณมีการ สูญหายไป
ครับ
นะโดยไม่จำเป็นนะเงินภาษีที่เราควรจะต้องมาบริหารจัดการประเทศ
ครับ
นะฮะมันก็ถูกโกงไป
อืมใช่ครับ
นะฮะแล้วก็แนวคิด หลายๆอย่างในเรื่องของการที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เสียภาษีน้อยที่สุดมันก็มันก็กลายเป็นเรียกว่าสร้างเรียกว่าเกิดความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้น
เสียบ ใช่ครับ
ใช่ไหมคือเหลื่อมล้ำหรือเปล่านะอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างเนาะอย่าง เราเป็นข้าราชการเราเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย
อันนี้ไฟบังคับเลยต้องเสียภาษี
เรามีรายได้ทุกบาททุกสตางค์ นะฮะ
ครับ
ผ่านทาง กองคลังมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ใช่ครับ
ก็จะรู้หมดว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเขาดักไว้หมดได้เลย
เพราะฉะนั้น ข้อมูลตรงนี้คือไม่ใช่หลักแต่เขามีข้อมูลเราทุกอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่การเก็บภาษีก็จะเรียกว่า เป๊ะเลยใช่ไหมนะฮะแต่ว่า
เป๊ะเลยครับ หลบไม่ได้เลย
แต่ว่าในขณะเดียวกันนี่ อะไรที่มัน ในส่วนของภาคบางภาคนะอย่างเช่นธุรกิจเอกชนบางอย่าง
ครับ ครับ
มันก็ บางอย่างอาจจะยุ่งเรียกว่ามีความยุ่งยากอยู่พอสมควรในการที่จะไป เก็บภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแต่จุดที่น่า เสียใจมากกว่านั้นคือในเรื่องของการโกงภาษี เนาะ
อืมใช่ครับ
อันนั้นอันนั้นเป็น
เพราะว่าเพราะว่าเอ่ออย่างอย่างหลายๆอย่างนักธุรกิจหรืออะไรไม่ไม่เอ่ยชื่อ รายได้หรือว่า
นักการเมือง
เออนักการเมือง หลายๆคน
ใช่ไหมฮะเขาก็
รายได้บางบางทีรายได้มันไม่ได้เข้าในระบบไงครับ
อันอันนั้นก็มันก็มีเยอะอยู่เพียงแต่ว่าในแง่ของผมเนี่ยผมอยากพูดถึงในส่วนของคนที่เขามีรายได้เยอะๆ
ครับ
ใช่ไหมแต่เขาไม่พยายามที่จะเสียภาษีอย่างตรงไปตรงมา
ครับ
ผมไม่อยากยกตัวอย่างเนาะเพียงแต่ว่าเราก็เห็นอยู่ว่ามันก็มีวิธีการหลายอย่างในการที่จะทำให้ตัวเองเสียภาษี
ครับ
น้อยน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ นะครับถึงแม้บอกว่าตัวเองจะเสียภาษีมากที่สุดใน ประเทศก็ตามอย่างนี้เป็นต้นนะ
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็ นี่แหละฮะมันก็เป็นการเรียกว่าเมื่อ งบประมาณ ที่เมื่อรายได้ของประเทศที่ควรจะได้เนี่ย
ครับ
มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะนะครับงบประมาณในการที่จะมา จัดระบบสวัสดิการต่างๆมันก็มีจำกัดจำเฉียดนะฮะ
ใช่ครับได้ไม่เต็มที่
งบประมาณในการที่จะไปพัฒนาการศึกษา มันก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
น้อยลงหรือไม่มีเลย
งบประมาณในการที่จะไปสนับสนุนในเรื่องของ อ่าเรื่องสุขภาพใช่ไหม หลายสัปดาห์ก่อนก็คุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชนก็ออกมาบอกว่าสปสช
อ่าเรื่องเรื่องนี้กำลังเรื่องนี้กำลังพูดอยู่
จ่ายเงินไม่ไม่ยังจ่ายเงินไม่ครบอะไรต่างๆหรือโรงพยาบาลหลักๆเดี๋ยวว่าแต่ไกลนะฮะแถวขอนแก่นของเราก็บอกว่าโรงพยาบาลก็
ใช่ครับ ครับ
ต้องติดลบอยู่อะไรทำนองนั้น
ใช่ครับหลายโรงพยาบาลคือ
นะฮะอันนี้คือก็เป็นการ เรียกว่ามีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นนะครับหรือ
ครับ
เราขาดงบประมาณในการที่จะไปพัฒนาทักษะของพี่น้องเกษตรกรหรือของ เอส เอ็ม อี ของอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นนี่
ครับ
เมื่อเชื่อมโยงไปไปยังกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียที่
ที่มา
ที่อาจารย์บอกว่าเขาเป็นประเทศที่เมื่อไปจัดอันดับความโปร่งใสเนี่ย
ครับ ครับ
เขาค่อนข้างที่มีความโปร่งใสอันดับต้นๆของโลก แต่เรานี่ของเรานี่
อืม
น่าจะสัก เป็นร้อยนะมีมีร้อยแปดสิบประเทศเราก็อาจจะอยู่ประมาณสักร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็มันก็ทำให้เออโอเคหลายๆอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่เรา
ใช่ครับ
อยากจะให้มันเป็นใช่ไหมเราขาดแคลนงบประมาณในการที่จะมาทำกิจกรรมทำโครงการเพื่อลดความเหลื่อมล้ำถึงแม้เราจะมีความพยายามแต่ว่ามันก็ทำได้ไม่เต็มที่อย่างเช่นสำนักบริการวิชาการเราใช่ไหม
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
เราก็ ทำหลายโครงการ
ครับ
ที่จะเป็นการลดความเหลื่อมล้ำระหว่าง
ใช่ครับ
คนในชนบทกับคนในเมืองอย่างเช่นเราไปจัดโครงการ พัฒนาศักยภาพคนพิการในเรื่องของการทำเกษตร เกษตรแบบใหม่เนาะเกษตรอย่างเช่นในเรื่องของ
ใช่ครับ
อะไรฮะเลี้ยงปลา
ครับ
น้ำน้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่เราได้รับความอนุเคราะห์จาก สาขาวิชาประมงคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
อ่าครับ แล้วก็เรื่องแล้วก็เรื่องการอ่าตลาดออนไลน์
อ่า อ่าอย่างนี้เราก็
นะฮะ
เนี่ยอันนี้คือแต่ว่ามันก็มีความจำกัดจำเขียนในเรื่องของงบประมาณที่
ถูกครับ
ที่ดำเนินการทำให้เราทำได้ในพื้นที่หรือว่าในจำนวนประชากร
ที่จำกัด
ที่จำกัด
นะครับ
นะครับถ้ามีงบประมาณเยอะกว่านี้
เราก็ทำได้เยอะกว่านี้ครับ
เราก็ทำได้เยอะกว่านี้ก็
นะครับ ก็ต้อง
ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนที่เขา มีมีความมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการพัฒนาทักษะในการทำมาหากินเพิ่มติดอาวุธเพิ่มนี่ ขาดขาดโอกาสตรงนั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
นะครับแล้วโครงการโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ ซึ่งเราสนับสนุนได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพม
ก็จะเป็นกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงพมเนาะ
ครับซึ่ง ครับปีนี้ปีนี้ก็จะมีโครงการนี้
นะครับ ก็ปีนี้เรา
เช่นเดิม
ผ่านทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
ครับ
นะครับมจธนะฮะ
ครับมจธครับ
คือมจธเนี่ยเขาเป็นแม่ข่าย
ครับ
นะครับในการที่จะประสานกับ ห้าหก มหาวิทยาลัยเครือข่าย
ครับ
เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเราเป็นตัวแทนของภาคอีสานนะครับเราก็เขียนโครงการเข้าไปแล้วก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณมา
ครับ
ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะก็คือ สามล้านสามแสนสามหมื่น บาท นะในปีงบประมาณ
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ ที่ จะต้องเร่งดำเนินการนะซึ่งโครงการในเฟสนี้จะไปสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการรอการทำสัญญารับงบประมาณจากทาง
อืม
กระทรวงอยู่นะครับ
ครับนอกจากโครงการพัฒนาผู้พิผู้พิการแล้วนะครับเราก็ยังมีโครงการออมสินยุวพัฒน์นะครับซึ่งโครงการนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารออมสิน
ครับ ครับครับ ครับธนาคารออมสินก็เป็นเรียกว่าเป็นธนาคาร
นะครับ
ของประชาชนเนาะนะครับก็คือเขาก็สนับสนุนงบประมาณ
ครับ
มาให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆซึ่งในจำนวนนี้ก็มีมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราด้วยนะครับผ่านทางสำนักบริการวิชาการนะครับเราก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณมาปีละประมาณ
ครับ ครับ
เจ็ดแสน บาท
ครับ
นะครับมาทำใน ห้าหก พื้นที่นะฮะอันนี้ก็เป็นการ
ครับ
ใช้ศักยภาพของคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นใช้พลังของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับไปร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับในการพัฒนาทักษะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรกรในเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะการขายออนไลน์อะไรต่างๆนะครับก็จะมีทีมงานของสำนักบริการวิชาการเราเป็นผู้ประสานงานนะครับแล้วก็มีคณาจารย์จากคณะเกษตรศาสตร์จากคณะบริหารธุรกิจการบัญชีคณะเทคโนโลยีนะมาเป็นวิทยากรมีมีอีกจากหลายคณะคณะเศรษฐศาสตร์อะไรต่างๆ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็มาช่วยกันนะครับซึ่งโดยมีในส่วนของสำนักบริการวิชาการเรานี่เป็นผู้ประสานงานนะครับ
ใช่ครับเราจะนำทุกศาสตร์ทุกสาขาวิชาในมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาบูรณาการ
ครับ ครับใช่ฮะ
นะครับเพื่อที่จะนะครับรับใช้สังคมนะครับคืนคืนสิ่งดีๆให้กับสังคม
ครับ ครับ
นะครับ
คือคือ ต้องขออนุญาตตรงนี้ว่าการที่จะลดความเหลื่อมล้ำได้นะ มันต้องทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็
ครับ
ใช้การบูรณาการหลายๆศาสตร์เข้าไปร่วมกัน
ใช่ครับ
ใช้บูรณาการหลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานเข้าไปร่วมกันนะครับอย่างส่วนที่เราทำออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นก็ทั้งนักศึกษาทั้งคณาจารย์ทั้งนักวิจัยนะครับก็ได้มีส่วนร่วมในการที่จะไปทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนในท้องในท้องถิ่นที่เป็นพื้นที่เป้าหมายที่เราได้เลือกดำเนินการนะครับ
ครับ ครับผมครับและนี่ก็คือนะครับโครงการดีๆจากทางสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเป็นโครงการที่นะครับลดความเหลื่อมล้ำ
พยายามลดความเหลื่อมล้ำนะฮะ
พยายามลดความเหลื่อมล้ำให้ได้พอสมควรเราจะทำให้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานไหนองค์กรไหนนะครับที่ที่มีที่อยากให้การสนับสนุนนะครับยินดีนะครับเชิญเลยนะครับ
ครับ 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 ครับเราอาจจะทำโครงการร่วมกัน
นะ ใช่ครับ
ในลักษณะที่เป็น ซี เอส วี นะ
ครับ
นะครับ ซี เอส วี เพื่อ Societal Contribution ก็คือ
ใช่ครับ
ความร่วมมือกันเพื่อการบริการวิชาการเพื่อสร้างประโยชน์ให้สังคมนะครับตามนโยบายตาม ยุทธศาสตร์ของท่านอธิการบดีนะครับ
นะครับดังนั้นวันนี้เราก็ได้คุยกันครบทุกด้านเลย
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม
ครับ ครับครับ
นะครับอันนี้สำคัญมาก
เราไปเรื่อยเลยฮะ
<laughs> นะครับอันนี้เป็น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 จุดชูโรงเลยครับเพราะเราเราเน้นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะครับเพราะคราวนี้ในอนาคตผมคิดว่าอย่างนี้ถ้าเราลดความเหลื่อมล้ำได้คุณภาพชีวิตดีทุกอย่างเราก็ไปเน้นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์
ครับ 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 เออใช่ฮะครับครับ
นะ นะครับ นะครับมีความสุขกินกินดีอยู่ดีนอนอ่ากินได้
กินได้นอนหลับ กินอิ่มนอนอุ่นนอนอุ่น
กินอิ่มนอนอุ่นนะครับคราวนี้เราก็จะสนุกสนานกัน
<laughs> ครับ ครับครับผมครับ
นะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งของภารกิจของสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ครับผมครับ
นะฮะ ครับสำหรับรายการ โอ เอ เอฟ Live ในวันนี้นะครับเรามีนัดทุกทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบนาฬิกาทางแฟนเพจ Facebook สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้ครับกับผมเดียพลมลเจนศิริเจริญและท่านผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรชูชาติกมลเลิศครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นแก่น